ไอ้เกียวขมอำลำดีว่ะ
โอ
ช่ว้ยเฮ็ดว่ะ
ย
หนูนี่แหละเป็นคนเฮ็ด
แบบเจ้าเฮ็ดแก้วแซ่บอ้าวสวัสดีครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องบ่อยากสิบอก แต่ก็บอกโลดได้ซอยจุมาฉลอง
เอ้ยเอา
ทีมงานครับพี่น้อง
เล่นไหม
อืม
โอ
อืม
น้อ้ งรักน้องรักถือเลขท้ายสามโตว
นี่นี่นี่จะให้เบิ่งยังก็
<laughs> จักใบเธอ
ถือซี่ใบค่ะพี่น้องคะนี่
ถือเลขท้ายสามโตสี่ใบ เพิ่นเลยเอาซอยจุมาฉลองพี่น้อง
เจ็ดรับเจ็ด
อือหือ มา มากินน้ำกันครับ รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกนะมื้อนี้น้องรักเลี้ยงซอยจุทีมงานพี่น้อง อยู่กันซ้ำนี่ล่ะ อือหือ
เอาไหมผมโอ
อ่าอ่าอ่าไอ้ซอยให้แล้ว
แล้วก็มือสันมันดีอีก
เออ
ช่องอมโอปงเหลือง
เปิดรายได้เลยเหรอครับ
กับช่องเฮือหมู
ครับผม
เปิดรายได้ได้แล้วอืม
ขอบคุณครับ เอฟ ซีครับทุกผู้ทุกคนครับ
ผ่านแล้วพี่น้อง แล้วก็อีกช่องหนึงช่องไอ้ พ่อใหญ่หมอปลามื้อนี้เราบ่อยู่เราไปสระบุรี มาอยู่เดือนเดียวเปิดรายได้ได้โอ้แป๊บเดียวเราสุดยอด นี่ทีมงานกับฉลอง ถือเลขกับฉลองมือสันมันดีเปิดรายได้ได้พี่น้อง อือหือ
อืมซอยจุค่ะพี่น้องคะ
เอาคำยังไงอมโอ
นี่แหละ
ปาโถ
หลังหลังจากที่ดิ้นรน
อ่า
ดิ้นรนพากันเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องคะหลายมือ
ขอบคุณ เอฟ ซีเพิ่น
อือหือผ่านจ้อย
อืมอมโอขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การติดตามด้วยครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปกดติดตามให้อมโอโป่งเหลืองด้วยนะครับ
อืม
เปิดรายได้ได้แล้วครับขอบคุณเอฟซีนะครับ
เปิดรายได้นี่แหละครับทีมงานครับ
ขอบคุณสุภูทุกคน
อืม
ขอบคุณครับ
อาดพี่น้องคะ
อืม เธอเอาบ่
เอาตัวเนาะโอ้ยจะเป็นถามเนาะ
อืม เด็กหน่อยบ่ต้องเอาเด้อ
แซ่บบ่หมูแบบนี้
แซ่บแซ่บ
ฮะ
เขาเอิ้นอิหยัง
ข้าวเหนียวข้าวมีไงเบิ่งอมโอกินพี่น้องเบิ่งอู้ย
อืม ผมอำลำอำลำให้มา ชุ่มคอ
นี่นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว นั่นแหละบัดนี้ก็ตั้งใจเฮ็ดเอา
ครับผม
รายได้ก็ผ่านแล้ว เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์ให้ อือหือ
ขาดบ่ได้กับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะพี่น้องคะ
แม่น
แมน
ยอดวิวยอดติดตามขึ้น
แต่ว่าตอนนี้ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะ อืม โอ้ย
เปิดมันสิเบิดแล้วในเธอมันสิบ่คู่กันในเธอ
มวย เลขท้ายสามโตเนาะตั้งสี่ใบพุ่นเนาะ คิดจังไหนเธอไปซื้อ
ฮะ
คิดจังไหนหนูซื้อ
ซุ่มสี่ซุ่มหาเอาแล้วเดามั่ว
ถือเสย อือหือโอ้โมเอาตำยังไงโชว์พี่น้องเพิ่นจำเบ๊ะเบ๊ะน่ะอืม
ตำนี่ตัวเนี่ยอืม
ตอนนี้นะ
อืม อืม
แมน
อืม
โอ้ยผมพากิริวก่อน
ป่าโตเบิ่งโอโมพี่น้อง
อืม
อือหือ
ห่วย
อือหือ อืม ปาด
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับ
คำนี้ฉลอง
โอ้โอ้
ขี้ขี้เลี้ยวหัวตับ
ฉลอง อ่าโต
โอ้
เอ้ย ขอโทษพี่น้องเด้อครับผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยแน่เด้อ มื้อนี้ฉลองให้ทีมงาน แม่งขี้นาด
ไม่รุ่นขี้กระตือ
รุ่นขี้กระตือ
แต่ละช่อง อยู่นี่จักช่องนี่เธอ
โอ้โหสามสี่ช่อง
นับดู เออ
เฮ็ดไปดิเฮ้าเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ
ฝากติดตามนำเนาะ
อืม ยื่นอาชีพให้กันดิ สำหรับคนที่เฮ็ดไม่ก็สู้ๆแล้วพี่น้อง
จับตีออกก็ค่อยช่วยให้
อือหือ
เอา
มีดบ่เขา
หืม
มีดบ่ค่อยเขาอะบ่ค่อยคมอ่ะเธอ
กี่เลยโม
งัวเถ่าหรือเปล่า
อืม
มีโอโมหวานเย็น
อืมเอาเลย
อืม นี่บักพริกโอ้
กินกินกิน
บักพริกมันสุกได้นี่โอโม หวาน
ปาดให้โอ้นี่
ปาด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 
อือหือ
อ่ะอ่ะไอ้ปา
อืม เนื้อสดๆเลยเนาะ
อืมแค่ข่อยดื้อ
อือหือทำยังไงทำยังไง
นั่นละใช่มันตัว
เบิดนี้เลยบ่
เออ
โอ้มันสิเคี่ยวบ่ได้นะ
นี่
ปาดก่อนนั่น
ครับปาดปาดปาดครับ
อือหือ
คนนี้ตัวนี้
เฮ้ย
กำลังเห็น
คือมีแต่คนมักหาขี้ริ้ววะอ่ะ
บ่เคยได้ยินว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองบ่
โอ้ยหอเนี่ยข้างๆนี่แหละ
แต่อันนี้มันห่อเนื้อ
แซ่บป่ะ
เบิดเท่านั้นเลยเนาะ
เกี่ยวกับแซ่บป่ะคมดีป่ะแค่นั้นต่ำนะ อือหือ
อืมมาค่ะแซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งเนี่ยเป็นสันเนี่ย
อืม อู้อู้เพียไม่มาแบบนี้
อืม สุดยอด ออกหูเลย อืมเอาอยู่กันมั้ทำยังไง เอา
พักพัก
ดึงเลย
หมอบางจิ๋ว
จวกเลยเออ
เอา
เกี่ยวครับครับเอา
เอาก่อน มึงอย่ามาเนี่ยหมกอมโบบอกห้านี่
มันแม่นให้ข่อย
ทำยังไงครับพี่น้องอืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อือหืออ่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้การสนับสนุนทีมงานอยู่กันห้าหกคนน่ะเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพซอยกันไปบ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง นี่ก็อายุบ่ฮอดเฮ็ดงานบ่ได้ก็มีทางเดียวให้เรียนก็บ่เรียนก็นี่แหละพี่น้อง
อือหือ
ซอยกันไปเฮาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้การติดตามครับขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีทั้งถือเลขท้ายสามโตทั้งเปิดและได้ผ่านเว้ยสุดยอดพี่น้องความสุขมื้อนี้ขอบคุณครับขอบคุณลำลำเรื่อยๆสุขุทุกคนมื้อนี้กล่าวมาสวัสดีครับ
ถึงเลข สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
า